สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2023 เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 นาโปลีเปิดบ้านเสมอกับยูนิโอนเบอร์ลินไป 1-1 เรอัลโซเซดัดเอาชนะเบนฟิก้า 3-1 โคเปนเฮเกนเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4-3 บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะกาลาตาสลาย 2-1 เรดบูลซาลซ์บวร์กแพ้กับอินเตอร์มิลาน 0-1 เรอัลมาดริดเอาชนะสปอร์ติ้งบรากา 3-0 อาร์เซนอลเอาชนะเซบีย่า 2-0 และ PSV ไอนด์โฮเฟนก็เอาชนะลองไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม A ที่ 1 ก็เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 2 เป็นโคเปนเฮเกนมีอยู่ 4 คะแนน ที่ 3 เป็นกาลาตาสลายมีอยู่ 4 คะแนน และที่ 4 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีอยู่ 3 คะแนน กลุ่ม B ที่ 1 เป็นอาร์เซนอลมีอยู่ 9 คะแนน ที่ 2 เป็น PSV ไอนด์โฮเฟนมีอยู่ 5 คะแนน ที่ 3 เป็นลองมีอยู่ 5 คะแนน และที่ 4 เป็นเซบีย่าก็มีอยู่ 2 คะแนน กลุ่ม C ที่ 1 เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 2 เป็นนาโปลีมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 3 เป็นสปอร์ติ้งบรากามีอยู่ 3 คะแนน และที่ 4 เป็นยูนิโอนเบอร์ลินก็มีอยู่ 1 คะแนน และกลุ่ม D ที่ 1 เป็นเรอัลโซเซดัดมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 2 เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 3 เป็นเรดบูลซาลซ์บวร์กมีอยู่ 3 คะแนน และที่ 4 เป็นเบนฟิก้าก็ยังไม่มีคะแนน ส่วนดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นลุคเดยองยิงไป 7 ประตูนะครับ เราไปดูผลฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 เมลเบิร์นซิตี้แพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 0-1 เวนฟอเรสต์โกฟุเอาชนะเจอเจียง 4-1 ไลออนซิตี้เอาชนะชนบุฮุนไดมอเตอร์ 2-0 โปฮันสติลเลอร์เอาชนะอุราวะเรดไดมอนด์ 2-1 ฮานอย FC เอาชนะอู่ฮั่นทีเทา 2-1 และทรูแบงคอกยูไนเต็ดก็เสมอกับคิชฉีไป 1-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม F ที่ 1 ก็เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 2 เป็นชนบุฮุนไดมอเตอร์มีอยู่ 6 คะแนน ที่ 3 เป็นไลออนซิตี้มีอยู่ 6 คะแนน และที่ 4 เป็นคิชฉีก็มีอยู่ 1 คะแนน กลุ่ม H ที่ 1 เป็นเวนเฟเรโกฟูมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 2 เป็นเมลเบิร์นซิตี้มีอยู่ 7 คะแนน ที่ 3 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่ 6 คะแนน และที่ 4 เป็นเจ้อเจียงก็มีอยู่ 3 คะแนน และกลุ่ม J ที่ 1 เป็นโปฮันสติลเลอร์มีอยู่ 12 คะแนน ที่ 2 เป็นอุราวะเรดไดมอนด์มีอยู่ 4 คะแนน ที่ 3 เป็นอู่ฮั่นทีเทามีอยู่ 4 คะแนน และที่ 4 เป็นฮานอยก็มีอยู่ 3 คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ 1 เป็นเอนเดอร์สันทาลิสกายิงไป 8 ประตูนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ